วันนี้กลับบ้านกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย อ่า ลาสเวกัสนะคะ ไปแล้วค่ะ บ้านแล้วค่ะ เดินไปขึ้นเครื่องกันนะคะ ไม่ใช่ขึ้นเครื่องสิ เดินไปขึ้นรถ แล้วก็ต่อไปที่ขึ้นเครื่องนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ปิดทริปนะคะ ปิดทริปที่มาเที่ยวมาทำธุระมาเยี่ยมป้านะคะ ที่ลาสเวกัส แล้วเราก็จะเอารถไปคืนที่เช่านะคะ ก่อนที่จะมา เอ่อ ล้างรถเนี่ยนะคะ ล้างรถนี่ก็น่าจะเจ็ดเหรียญนะคะ ล้างแบบอัตโนมัติ ไม่กี่นาทีก็เสร็จค่ะ คือก่อนที่จะเอารถมาล้างก็ได้เติมน้ำมันกลับเข้าไว้ในรถเท่ากับตอนที่วันแรกที่รับรถออกมาขับแล้วนะคะ ได้ทำการเติมน้ำมันตอนที่จะไปกินข้าวบ้านป้านะคะ ไปกินข้าวบ้านป้าไปทำกิจกรรมบ้านป้า ไปเก็บผักฟรีนะคะ ใครอยากเก็บผักฟรีนะคะ ไปดูคลิปนะคะ คลิปที่ไปเยี่ยมป้านะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะไปเที่ยว Red Rock นะคะ Red Rock นี่ก็จะอยู่ที่เนวาดานะคะ อยู่ที่ลาสเวกัสเนี่ย ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวอยากจะเห็นนะคะ ไม่ต้อง คือตอนนี้ยังไม่ได้มาเอง ดูคลิปไว้ก่อนนะคะ คลิปยาวนิดนึง แต่ว่าดูจบเหมือนมาเที่ยวเองนะคะ คลิปที่ว่าเที่ยว Red Rock ขับรถรอบจอดทุกจุดนั่นนะคะ ดูเสร็จเหมือนได้มาเที่ยวเอง ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบิน ไม่ต้องเสียเวลานะคะ มีเวลามาเที่ยวตอนไหนจริงๆ ค่อยมานะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอการมาท่องเที่ยวมาทำธุระในลาสเวกัสนะคะ ก็เป็นคลิปไลฟ์สไตล์ ก็จะยาวนิดนึงเพราะว่าเราจะขอเก็บไว้ดูนะคะ เก็บไว้ดู เก็บไว้ดูนานๆ แล้วก็เก็บไว้เป็น เป็นความทรงจำ ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้มาอีกกี่ปีนะคะ ถึงจะได้มาที่ลาสเวกัสนี่อีก เพราะว่าน่าจะสี่ปีแล้วนะคะ ก็เพิ่งจะได้มาอีกรอบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอารถไปคืนเขานะคะ ดูว่าการคืนรถยังไงนะคะ การรับรถ การดูแลปกปกป้อง เพื่อความปลอดภัยของเราก็มีอยู่ในคลิปต่างๆแล้วนะคะ
นี่คือเรามาคืนรถนะคะ เป็นวันที่เรามาคืนรถนะคะ ก็ให้ดูสภาพนะคะ อันตรงนี้คือที่ที่เป็นรอยนะคะ คืนเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ เอาข้างนี้อีกนะคะ เผื่อเกิดอะไรขึ้น ก็นี่คือการคืนรถนะคะ เราก็เอาให้พร้อมก่อนนะคะ ฮัลโหล ตรงนี้นะคะ เป็น shuttle to the airport นะคะ เห็นจากป้ายนะ นี่คือที่ออกมาจากที่เช่ารถนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะคะ นี่นะคะ ฝั่งนู้นก็คือออกมาจากที่เช่ารถนะคะ แล้วก็มาคอยต่อรถบัสตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปที่ airport นะคะ เหมือนตอนที่มาละค่ะ Ticket ตั๋วเครื่องบินคุณสาหายนะคะ ในขณะที่เดินมาจะตรวจ จะตรวจตรงเช็คอิน จะตรวจตรงของนะคะ อ่ะ เดินกลับมาแล้ว ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า บอกจะกลับไปเอาใหม่นะคะ
ตั๋วหายเขาบอกไม่เป็นไรนะคะ คือเวลาจะขึ้นเครื่องก็ติดต่อที่หน้าเกต เดี๋ยวเขาจะออกตั๋วให้ใหม่นะคะ แล้วก็เครื่องเล่นในคาสิโนต่างๆนี่นะคะ ก็ไม่ได้เล่นหรอกค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่เกลียดการเล่นการพนันมากนะคะ
เดินไปที่นั่งนะคะ thirty-nine fifty-nine this way.
That'll be our Comfort Plus Cap Priority passengers. Right after that, it'll be, uh, we'll start boarding from the back of the aircraft to the front, so just pay attention to those row numbers.
Ready ถึงที่เอารถมาไว้แล้วนะคะ กลับบ้านกัน จบคลิปแล้วค่ะ บ๊ายค่ะ